นี่อย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะมาสอนทุกคนทำสไลม์หิมะค่ะ แต่วันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราจะทำจากกากเพชรเปลือกหอยนะคะ ซึ่งเหมือนมากๆค่ะทุกคนเหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวยังไงเราไปลองทำกันดู วิธีง่ายๆค่ะ ใส่อุปกรณ์แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ไม่ได้ใส่อะไรเลย จะพูดเลยไม่ได้ใส่อะไรเลย นี่นะคะ แค่เราใส่กาวน้ำขุ่นลงไปค่ะทุกคน พาผสมน้ำแล้วนะคะ เอ๊ะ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  น้องน้อย น้องน้อยขู่พี่ชายนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่สีฟ้าลงไปค่ะทุกคน ใส่สีฟ้าลงไปสัก2หยดเนาะ1 2 แล้วเราก็ทำการคนนะคะ กาวกับสีฟ้าให้เข้ากันค่ะ
แบบนี้ สวยไหมสีฟ้าคือสวยมากค่ะเป็นหิมะสุดๆ
นี่พอเราได้สีฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปนะคะ พี่พาขอเป็นบอแลกเลยนะ เพราะว่ามันเป็นกาวน้ำขุ่นนะ ค่อนข้างที่จะทำยากค่ะ ถ้าใส่น้ำยา Papapha จะทำยากนิดนึงเนาะ นี่ค่ะทำได้แต่ว่าจะคนกันนานมาก อันนี้บอแลกก็คนนานเหมือนกันค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนพอเราทำให้เขาได้เนื้อแบบนี้คือยังไม่เข้ากันเห็นปะคือน้ำอันนี้ยังแยกตัวอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะใส่กากเพชรลงไปขวดพริกไทยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะแปลกใจว่าอะไรยังไงนะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะเขาจะมีความเป็นกรุบกรอบกรุบกรอบค่ะเห็นไหมกรุบกรอบกรุบกรอบ นี่ค่ะทุกคนเราได้แบบเนื้ออย่างนี้นะเหมือนไหมอ่ะเทลงไปอีกนะคะโอ้ยสวยอ่ะทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะเหมือนเอลซ่าเลยเห็นปะ ว้าวมันมีความกรุบกรุบกรอบกรอบไหนออกมาดูซิเห็นไหมทุกคนดูน่าเล่นไหมอ่ะ ดูมันเป็นเนื้อแบบหิมะแบบร่วนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมสีสวยด้วยค่ะเป็นสีหิมะเลยนะคะสีฟ้าๆค่ะ เราเทลงไปอีกนะ นี่ เทลงไปอู้สวย นี่ดูดูโอ้สวยอ่ะ เห็นปะ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องดู โอ้ยืด ฟิน นี่ให้เขาเป็นร่วนๆแบบนี้นะเราก็จะเทลงไปค่ะจริงๆเนื้อควรจะเละกว่านี้นะพี่พาว่าอุ้ยสวย เทลงไปให้หมดเลยสวยไหมทุกคน หมดขวดเลยดู โอ้ยนุ่มนิ่มอ่ะดูสิ โอ้ยน่าเล่นสุดๆอุ้ยขนลุก <laughs> ดูเป็นสโนว์เลยนะคะยืดโอ้ ดู มีความเป็นแบบหิมะหิมะค่ะ มันจะมีความแบบเนื้อกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่ข้างในค่ะนี่กรุบกรุบไม่เหมือนหิมะออริจินะหิมะออริจิจะไม่กรึบขนาดนี้ค่ะเขาจะเป็นเหมือนแบบเละๆค่ะแต่อันนี้มันจะมีความกรึบกรึบกรอบนี่ เอาขึ้นมาให้ดูนี่ เรียบร้อยแล้วนะคะใครมีสูตรดีๆเด็ดๆก็สามารถแชร์กันได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand เนาะหรือว่าจะแชร์ใต้ล่างคลิปนี้ก็บอกชื่อน้องด้วยนะคะใส่ลิงก์มานะคะแล้วก็แชร์กันเข้ามาค่ะส่วนแชร์สูตรสลามออริจิเลยจริงๆอะนะไปดูผลมาแล้วนะเดี๋ยวขอจะแจ้งผลวันพุธวันอังคารนี้เลยเพราะว่าอยากให้น้องที่ได้เอาไปเป็นของขวัญวันปีใหม่ค่ะทุกคนนะอยากให้ได้เล่นในปีใหม่นี้ที่จะหยุดยาวเนาะก็เดี๋ยวจะบอกผลแล้วก็จะส่งให้ทันสิ้นปีนี้กันเลยถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ